สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะสำหรับ มื้อนี้คลิปนี้ก็สินำเลขวิ่งบนล่างมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะว่า เอฟ ซี บางท่านก็ขอมาเลขวิ่งบนล่างนะครับเนาะ ผมก็จัดมาให้แล้ว วิ่งบนล่างห้าสูตรนะครับเนาะแล้วก็วิ่งบนตัวเดียวอีก อ่าสองสูตรนะครับเนาะเป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วสูตรหนึ่งแล้วก็เอามาตามต่อ อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตร วิ่งบนล่างสูตรแรกนะสำหรับสูตรแรกนี่ครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว สิบงวดนะครับ เดินมาแล้วสิบงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับตรงนี้นะครับนะครับเดินยาวๆเลยนี่ครับสำหรับสูตรนี้ บนล่างนะครับเดินมาแล้วสิบงวดเข้าล่าง อ่าสี่งวดครับ เข้าล่างสี่งวดแล้วก็เข้าบนห้างวดนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรกนะครับเนาะ อ่าสำหรับงวด งวดแรกนะครับ งวดแรก อ่าได้เลขเก้านะครับการคำนวณได้เลขเก้านะครับการคำนวณได้เลขเก้านะครับ อ่า งวดแรกก็มาที่ อ่าหลักสิบล่างนะครับ งวดแรกอ่าใส่ปากกาพี่ดัน เอาไหมนะครับเนาะ ใช้ปากกาสีแดงวงนะครับเนาะถึงจะเห็นชัดเจนนะครับ อ่า เลขเก้ามางวดแรกนะครับมาที่ล่างนะครับเนาะ หลักสิบล่าง งวดที่สองครับเลขแปด คำนวณแล้วได้เลขแปดครับ ก็มาที่ หลักสิบล่างคือเก่านะครับ งวดที่สาม ได้เลขสองคำนวณแล้วได้เลขสองนะครับเดี๋ยวให้เฮาค่อยเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะ งวดที่สามได้เลขสองนะครับ ก็มา ที่หลักหน่วย บนนะครับมาที่หลักหน่วยบนงวดที่สามนะครับ งวดที่สี่หลุดนะครับหลุดเลยบ่มีทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะนะครับ หลุดเลย อ่ะทีนี้งวด ต่อมา อ่ะงวดต่อมา ได้เลขเจ็ดนะครับคำนวณแล้วได้เลขเจ็ด เอฟ ซี ที่มักคำนวณย้อนหลังก็ลองไปย้อนเบิ่งนะครับ ก็มาที่หลักหน่วยบนนะครับหลังจากที่หลุดไปหนึ่งงวด นะครับเนาะแล้วก็ งวดต่อมาได้เลขหนึ่ง ครับได้ไปที่เลขหนึ่ง ก็มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมา ได้เลขเก้านะครับ ได้ไปที่เลขเก้ามาที่หลักหน่วยบนครับ งวดต่อมาอีก นะครับ ได้เลขสามก็มาที่หลักหน่วยบนอีกนะครับ อ่างวดต่อมา ได้เลขเก้านะครับ เข้าที่ หลักหน่วยล่างนะครับเข้าที่หลักหน่วยล่างงวดล่าสุดได้เลขแปด มาที่หลักร้อยนะครับเข้าที่หลักร้อยบนนะครับเพิ่งจะมาหลักร้อยครั้งแรกนะครับ อ่าที่ผ่านมาก็เข้า อ่า สิบหน่วย นะครับเนาะยังพอได้มาหลักร้อยแต่ว่าสิบหน่วยล่างแล้วก็เขามา แต่หลักหน่วยบนบนถ้ามาบนก็มาแค่หลักหน่วยครับ สำหรับสูตรนี้แล้วก็เพิ่งจะมา อ่าหลักร้อย เป็นงวดแรกแล้วก็เนาะสำหรับสูตรนี้ นะครับ เราที่มาเบิ่งสูตร อ่างวดใหม่สูตรนี้ งวดใหม่ว่าสิได้ตัวใดนะครับเนาะ สำหรับวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณ เราสิใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งครับใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวก อ่าหลัก พันของรางวัลที่หนึ่งบวก หลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่สองสามครั้งแล้วก็บวกสองของที่นะครับอ่าผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่ เรียบร้อยวิธีคำนวณนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะ วิธีคำนวณผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้ว อ่าสองบวกหก อ่าอ๋อสองบวกสี่นะครับเนาะ สองบวกสี่เป็นหกนะครับ หก บวกแปดครับหกบวกแปดเป็น สิบสี่ ได้สี่อ่ะ สี่บวกแปดเป็นสิบสองได้สองสองบวกแปดเป็นสิบ อ่ะสิบ บวกสองเป็นสิบสองได้สองวันนี้ได้เลขสองครับ ได้ วิ่งบนล่างที่เลขสองสำหรับสูตรแรกครับเนาะสำหรับสูตร แรกก็ที่มี อ่าวิ่งบนล่างอยู่ห้าสูตรเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่แล้วเนาะเดินมาแล้วสิบงวด งวดนี้สิอ่าเป็นการนำลงช่องเป็นครั้งแรกนะครับเป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำเสนอให้ เอฟ ซี ถ้าเดินต่องวดนี้ที่เป็นงวดที่สิบเอ็ดแต่ว่าหลุดไปหนึ่งงวดเนาะเนาะครับหลุดไปแค่หนึ่งงวดนะครับมาบนล่างนะครับ แล้วก็เฮาจะมาเบิ่งสูตรที่สองกันต่อเป็นสูตรเก่าสำหรับสูตรนี้เป็นสูตร ที่ผมเคยลงให้ เอฟ ซี แล้วนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงนะครับเนาะนี่ครับ งวดแรกผ่านเขา อ่าที่จริงก็เป็นสูตร อ่าเป็นสูตรวิ่งบนนี่ครับเป็นสูตรวิ่งบนแต่ว่า อ่ะเขาไปลงล่างนะครับผมก็เลย อ่า นำมาให้ เอฟ ซี ตอนแรกผมว่าจะลงผมไม่ได้ลงนะครับผมลงลงมาทันแล้วเนาะครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าเขาไปลงล่างนะครับเนาะผมก็นึกว่าเขาจะหลุด อ่าผมกับ อ่ามาคำนวณไว้เบิ่งนี่ครับว่าเขาจะเดินต่อบ่ อ่างวดที่ผ่านมาอ่าเขาก็มาล่างนะครับเนาะนะครับเขาก็มาล่างอีกนี่ครับผมคำนวณเอาไว้นะครับเนาะครับ เขาก็มา มาที่ล่างสองงวดซ้อนเลยนะครับนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงนะครับแต่ว่างวดแรกผมลงนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลง เขา อ่าผมเห็นเขาบนล่างผมก็เลยอ่านำมาเป็นบนล่างเลยนะครับนะครับ อ่าตอนย้อนหลังก็เข้าบนอย่างเดียว พอนำลงช่องงวดแรกลงล่างแล้วก็พักงานอ่าบ่ได้พักงานแต่ว่าผมบ่มีเวลาลงนะครับ กะมานํเนาะมาที่ล่างสองงวดซ้อนงวดนี้อ่าที่ได้ตัวใดแล้วเนาะผมก็ มาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้เฮาสิใส่หลักร้อยบน บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกสองคงที่เนาะ ผมก็เขียนเอาไว้เป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาบวกกันเลย แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามงวดนี้ได้เลขสามตัวเก่านะครับ งวดนี้ได้เลขสาม ตัวเก่าแล้วเนาะ นะครับนำ ลงช่องเป็น อ่าก็ถือว่าเท่ากับว่าเขาเดินมาแล้วนะครับสองงวดแล้วเนาะ นำลงช่องต่อนะครับ วันนี้ได้เลขสามนะครับเนาะจะเดินต่อหรือไม่จะไปบนหรือล่างเนาะ ให้ที่ไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะถ้าผู้ใดชอบสูตรใดก็นำไว้ พิจารณานะครับเนาะผู้ใดมักตัวใดสูตรใด อ่า เอาสิมาเบิ่งสูตร อ่าที่สาม นะครับสูตรที่สามก็เป็นสูตรใหม่ครับเพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรกนะครับทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับบนล่างเหมือนกันสูตรนี้ เพิ่งจะเดินมาหางวดครับ เพิ่งจะเดินมาแล้วห้างวด ครับ งวดที่ห้าแล้วก็งวดที่หกจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ เอาที่มาเบิ่ง สูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่อ่างวดที่ออกเก้า ศูนย์หกเลขล่างออกเจ็ดหนึ่งนะครับงวดแรกก็เข้า หลักหน่วยบนนะครับมาที่หลักหน่วยบน นะครับ งวดที่สองก็มาที่หลักสิบบนนะครับมาที่หลักสิบบนนะครับครับ อ่างวดต่อมา มาที่ หลักร้อยบนแล้วก็มา อ่าเลขล่างที่ออกเก้าเก้าครับ แล้วก็งวด อ่าที่สี่ มาที่ล่างอีกแล้วนี่ครับมา เริ่มเข้ามาหลักสิบเนี่ยครับ มาที่หลักสิบล่างนี่ครับ สองงวดแล้วนะครับงวดล่าสุดนี่ครับก็เข้าหลักสิบอีกนี่ครับ เข้าไปที่หลักสิบล่างอีกนี่ครับสำหรับสูตรนี้เริ่มจะอ่าลงล่างนะครับเนาะสูตร สูตรนี้เริ่มจะลงล่างแล้วนะครับงวดนี้ จะได้ตัวใดนะครับเนาะเข้าไปเบิ่งวิธีคำนวณ สำหรับสูตรนี้วิธีคำนวณเฮาสิใส่ อ่าหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งครับ หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วย อ่าของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง บวกสามคงที่ครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะเอาที่เบิ่งอ่าคำนวณกันเลยผมเขียนเอาไว้คือเก่าครับ หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองได้สองสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่อ่าสำหรับงวดนี้ สูตรนี้ได้เลขสี่นะครับ ได้ไปที่เลขสี่นะครับเนาะจะเดินต่อหรือไม่ให้ที่ไว้พิจารณาเบิ่งแล้วก็เฮาสิมาเบิ่งสูตร อ่า กันต่อนะครับ อ่าสูตรที่สี่สูตรที่สี่ อ่ะนะครับ ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวด อ่ะที่ออก เก้าจุดเจ็ดคือกัน เดินมาแล้วหางวดคือกันนะครับ อ่ะเดินมาแล้วห้างวดงวดนี้เป็นงวดที่หกแล้วเนาะนำลงช่องเป็นครั้งแรกนี่ครับนำลงช่องเป็นครั้งแรก อ่างวดแรกนี่ครับเข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับ อ่ะ หลักหน่วยบนงวดที่สอง เข้าที่หลักร้อยบนนะครับงวดที่สาม มาที่หลักหน่วยบนงวดที่สี่ มาที่หลักร้อยแล้วก็ไปเลขล่างเหมือนกันนะครับลงล่าง อ่างวดต่อมาอีกนะครับงวดที่ห้า งวดที่ห้าลงล่างอีกแล้วนะครับ อ่างวดต่อมางวดที่หกมาบนนะครับ มาที่บน เฮาจะมาเบิ่งงวดใหม่ งวด วันที่หนึ่งกรกฎาคมมาที่ใดตัวใดนะครับเนาะ อ่า สำหรับสูตรนี้เฮาจะใส่หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามแล้วก็บวกสองคงที่นะครับเนาะ วิธีคำนวณผมก็เขียนเอาไว้คือเก่านะครับ ศูนย์บ่มีค่าแล้วเนาะเฮาบวกข้ามไปเลยนะครับสามบวกสองเท่ากับห้าสำหรับสูตรนี้ ได้ไปที่เลขห้านะครับเนาะเฮาอาจจะไปไว้ในจักหน่อยเพราะว่ามันหลายสูตรนะครับเนาะ สูตรนี้ได้เลขห้านะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งอีกสูตร อ่ะ บนล่างสูตรสุดท้ายอ่ะสูตรที่ห้า อ่ะสูตรที่ห้า นี่ครับ สูตรนี้ก็ อ่ะ งวดแรกนะครับ เลขศูนย์ มาที่หลักหน่วยครับมาที่หลัก หลักหน่วยล่าง อ่างวดที่สอง ได้เลขหนึ่ง มาที่หลักสิบบนนะครับ อ่างวด ต่อมาครับงวดต่อมา ได้เลขเก้าครับ ได้เลขเก้า เก้าก็มานะครับ แล้วก็ ลงล่างคือกันนะครับ สำหรับ อ่างวดนี้ ก็เข้าหลายสูตรที่ว่าอ่างวดนี้นะเนาะ แล้วก็ งวดต่อมาได้เลขเจ็ดนะครับ ก็มาที่ หลักสิบบนนะครับ งวดล่าสุดได้เลขศูนย์นะครับ มาที่หลักหน่วย นะครับมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ อ่าสำหรับวิธีคำนวณนะเนาะ สูตรนี้ วิธีคำนวณเราจะใส่หลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่สามมาบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกสามคงที่นะครับ ครับตัวนี้ก็เดินมาแล้วหางวดคือกันนะครับ นำลงช่องเป็นครั้งแรก ครับ ในอ่างวด ที่หกนะครับจะเดินต่อหรือไม่ ย้อนหลังไปสามงวดนะครับเออห้างวดย้อนหลังไปห้างวดนะครับ งวดที่หกจะเดินต่อหรือไม่นะครับเราที่มาเบิ่ง สำหรับ อ่า ตัวเลขคำนวณผมก็จะเขียนไว้คือเก่านี่ครับ สองบวกสี่ เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าตัวนี้ ได้ไปที่เลขเก้า ครับได้ไปที่เลขเก้าครับเนาะ ครับ เข้าที่ว่าเบิ่งอ่าอีกสองสูตรเป็นสูตรเก่าคือกัน อ่าผมติดอ่าร่วมในคลิปเดียวเลย เอฟ ซี ก็แยกแยะ เบิ่ง ครับเนาะเบิ่งให้จบ อ่าผมก็สิแยกไว้ให้ครับสำหรับสูตรวิ่งบนล่างก็มีอยู่ห้าสูตรแล้วก็วิ่งอ่า สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งบน อย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียวงวดที่ผ่านมาเขาหลักร้อยนะครับ อ่าผมก็ได้นำลงให้ เอฟ ซี ได้อ่าเบิ่งครับเนาะงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ ออกไปที่ แปด เจ็ดสอง นะครับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเป็นอ่าว่ารอชมสูตรนี้อยู่นะครับเนาะ งวดอ่าที่ผ่านมา มาที่หลักร้อยเฮาจะมาเบิ่งงวดใหม่นะครับ อ่า เฮาสิใส่หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกสามคงที่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็เขียนเลขคงที่ไว้ก่อนนะครับ เฮาจะมาเบิ่งอ่า สิบหน่วยอ่าเฮาบวกสิบหน่วยเจ็ดกับสองนะครับ ได้ตัวเก่านี่ครับ สิบหน่วยบนแล้วก็ หลักหน่วยครั้งที่สี่อ่าอ่าแม่นหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่นี่ครับหลักหน่วยครั้งที่สี่ คือเลขสี่ นะครับ เจ็ด บวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นเจ็ดสามได้สามสาม บวกสามเป็นหกอ่ะงวดนี้ได้ไปที่เลขหกครับนี่คือ บนอย่างเดียวแล้วนะวิ่งบน อย่างเดียวสูตรนี้ งวดที่ผ่านมา ก็มานี่ครับลงช่องเป็นครั้งแรกงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ นี่ครับ เขาเดินมาแล้วหนึ่งงวดนะครับเนาะนี่ครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่า ที่ผ่านจากงวดที่แล้วนะครับ วันนี้ได้เลขหกนะครับเนาะเลขหกจะมาตรงไหนนะครับเนาะจะมาหลักไหนแต่ว่า อ่ะเฮากับ อ่ะมีติดบนอยู่ เขาจะมาเบิ่งสูตรเก่าที่งวดที่ผ่านมาหลุดนะงวดที่ผ่านมา ก็หลุดไปแล้วเนาะสำหรับสูตรนี้แต่ว่าผมก็นำมา อ่า เพื่อเขาจะเดินต่อเนาะนำมาถ้าเขาหลุดเขาก็ทิมเนาะเขาเขาหลุดอ่างวดนี้เขาทิมเลยเพราะว่า เขามาตามเบิ่งงวดนี้เนาะงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปครับ แปด เจ็ดสองนี่ครับ มันมีเลขหนึ่งเลยนะครับเนาะมันมีเลขหนึ่งเลย อ่าวิธีคำนวณสูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับเนาะ ใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับบวกห้า หลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งคือเลขห้านะครับเราจะนำเลขห้าไปบวกห้า นี่ครับ ห้าบวกห้าคงที่นะครับ เป็นสิบอ่าห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์งวดนี้ได้เลขศูนย์ครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะเพื่อเขาเดินต่อถ้าเขาบ่เดินเขาก็ ค่อย อ่าทิมไป นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวทั้งเบิดทั้งมวลที่ผมได้นำลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ อ่าทุกๆสูตรครับทุกสูตรที่ผม อ่าได้นำลง ผมก็เขียนไว้รวบรวม อ่าใส่กระดาษตรงนี้แหละครับสำหรับสองสูตรนี้เป็นสูตรบนอย่างเดียวนะครับเนาะถ้าว่าสูตรนี้หลุดงวดที่ผ่านมางวดนี้ได้เลขศูนย์งวดนี้งวดที่ผ่านมาเดิน อ่าเขาเรียกหลักร้อยงวดนี้ได้เลขหกนะครับเนาะอ่าสำหรับหาสูตรนี้เป็นสูตรบนล่างครับเนาะถ้าผู้ใดชอบอ่าสูตรใดก็ นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าแต่ว่า อ่าทางด้านบนบนล่างสามารถมาได้นะครับ ทุกสูตรอยู่นี่นะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ชอบสูตรใดก็หรือว่าชอบจับวิน เอฟ ซี ก็ไปจับวินกันเองนะครับเนาะกันเอาเองเพราะว่าอ่า มันเป็นสูตรบนล่าง เอฟ ซี มักอ่าชุดใด คาดว่าน่าจะมาบนหรือล่างก็ไปวินเอาเองนะครับเนาะไปวินวินเอาเองเลยนะครับตามใจชอบ เอฟ ซี มักวินแบบใดเนาะ อ่าถ้าถามผมว่าตัวใดน่าจะมาตรงไหนสำหรับเลขห้านี่ก็ติดอ่าหลักหน่วย ทั้งบนทั้งล่างอ่าหลักหน่วยล่างกับกับคือเลขห้าหลักหน่วยบนคือเลขห้าแล้วเนาะที่ผมได้อ่าเน้นให้ เอฟ ซี ไปตัวร่องก็คือเลขสามทางด้าน อ่าเลขล่างเนาะเนาะอ่าเลขล่าง ก็ที่มี อ่า หลักหน่วยล่างก็คือเลขสามผมให้ไปที่ สามกับห้านะครับเนาะทางด้านเลขสามเป็นเลขร่องนะครับเนาะแล้วก็ เลขสี่นี่ก็ติดทางด้าน อ่าหลักสิบอ่าหลักสิบล่างเนาะสามารถจะมาล่างได้นี่ครับผมก็ฟันไปที่ อ่าเลขสี่ นะครับเนาะเลขสี่ก็เลขหกแต่ว่า อ่าในสูตรเอ่อบนล่างนี่บ่บ่มีเลขหกเพราะว่าผมก็มีสูตรอยู่แค่นี้นะครับเนาะ ไว้ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งแล้วก็เลขสองนี่ก็ อ่าบ่ติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะแต่ว่า อ่าในสูตรเฮาก็มีอ่าที่ชนสองสูตรมีนะครับเนาะทางด้านอ่า หลักหน่วยบน สามารถที่มาบนได้คือกันถ้าสูตรอื่นหลุดนะครับเนาะอ่าหลักหน่วยบนมีชนอยู่สองสูตรนี่ครับอ่าทางด้านเลขสองนะครับแต่ทางบ้านอ่าทางด้าน เลขล่างก็ มีทั้งหลักสิบ และหลักหน่วยอ่าชนสองสูตรคือกันนะครับเนาะอ่าระหว่างบน ว่าระหว่างล่างก็มีทั้งหลักสิบหลักหน่วยชนหลักละสองสูตรนะครับเนาะทางด้านเลขสองใครชอบแบบใดก็จัดเอานะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยได้ครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณตามสถิตินะครับเนาะ อดีตเดินดี อนาคตก็บ่รู้ว่าจะเดินหรือบ่เดิน ว่ามาไว้ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งอ่า เอฟ ซี ชอบสูตรใดก็นำไปพิจารณาแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะอ่าเอาไว้ถามมาชมหลังเลขออกว่าตัวใดสูตรใดสิเข้านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ